ห้า สิ่งที่พลาสติกโรงเรือน UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องพืชของคุณได้ หนึ่ง พลาสติกโรงเรือน UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดปริมาณรังสี ยู วี ที่ผ่านเข้ามาในโรงเรือนของคุณ มีส่วนผสมของสารเพิ่มความทนทานต่อ UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเนื้อพลาสติกโรงเรือน ซึ่งช่วยดูดซับและสะท้อนรังสี ยู วี บางส่วน ทำให้ปริมาณรังสี ยู วี ที่ผ่านเข้ามาในโรงเรือนของคุณลดลง สอง ป้องกันรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อพืชของคุณได้นะครับ โดยรังสี ยู วี บี ซึ่งมีพลังงานสูง มันจะสามารถทำลายเซลล์พืชของคุณได้ พลาสติกโรงเรือน UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะช่วยกรองรังสีเหล่านี้ออกไปบางส่วนครับ สาม ช่วยควบคุมปริมาณแสง ยู วี ให้เหมาะสมครับ แม้ว่า ยู วี จะมีประโยชน์บางประการต่อพืช แต่การได้รับ ยู วี ในปริมาณที่มากเกินไปอาจเป็นอันตราย พลาสติกโรงเรือน UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะช่วยพืชให้ได้รับแสง ยู วี ในปริมาณที่เหมาะสมครับ สี่ ป้องกันการเกิดความเครียดในพืชครับทำให้พืชเกิดความเครียดและการชะลอการเจริญเติบโตลง และ ห้า ครับ พลาสติกโรงเรือน UV เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะช่วยรักษาสมดุลของกระบวนการสังเคราะห์แสงให้กับพืชของคุณครับ โดยการควบคุมปริมาณแสง ยู วี ที่เหมาะสมจะทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ และถ้าหากท่านใดอยากมีพลาสติกโรงเรือน แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้ขนาดไหนนะครับ ทักหาแอดมินแล้วแจ้งว่าถามโรงเรือนหน่อย